ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตประจำวันนี้ อิจฉา หิ อนันตโคจลา อิจฉาหิ อนันตโคจลา อิจฉาหิ อนันตโคจลา ความอยากหาที่สุดไม่ได้เลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม สภาพภูมิอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่าวันนี้ประเทศไทยเราไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับผม เรามาติดตามดูลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าบริเวณความกดอากาศสูง พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ส่วนคลื่นลม บริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ สำหรับพายุโซนร้อนกำลังแรง หมานหยี่ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าจะเคลื่อน เข้าใกล้เกาะไหหลำประเทศจีน ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะครับผม โดยมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วยนะครับผม คือ สิบเก้า และ ยี่สิบ นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาดูและติดตามดูการพยากรณ์อากาศ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง พบว่าลักษณะอากาศโดยทั่วไปพบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส เรามาติดตามสภาวะอากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคกลาง พบว่าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือภาคตะวันออก กันครับพ่อแม่พี่น้อง พบว่าอุณหภูมิจะลดลง พบว่าอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออก พบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไป มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป พบว่ามีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นการข้ามฝั่งมานะครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันตกพบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง พบว่ามีเมฆเป็นบางส่วนกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม โดย โดยคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนวันศุกร์นะครับผม พบว่ากรุงเทพมหานครท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน มีฝน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนวันเสาร์ ที่ ยี่สิบสาม ถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน คาดกันว่าท้องฟ้า มีเมฆเป็นบางส่วน มีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส นะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์ปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พบว่ากรุงเทพมหานครไม่มีฝน นะครับผม ทั้งฝนตกปานกลาง ฝนตกหนักถึงหนักมากไม่มีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูการสรุปพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด ระหว่างเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะ ลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาคนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สำหรับทางภาคกลางนั้น คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรงนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย กับมีลมแรงเช่นกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล พบว่ามีเมฆเป็นบางส่วน และกับมีลมแรง ส่วนทางภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ภูเก็ต และจังหวัดสตูลครับผม โดยภาพรวมของประเทศไทยส่วนใหญ่ ก็ไม่มี มีฝนน้อยลงนะครับผม และบางภาคมีไม่ไม่มีฝนเลย เช่นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร เนื่องจากว่าเราได้เข้าสู่ ฤดูหนาวกันแล้วนะครับผม ถ้ามีฝนมาก็หมายถึงว่ามีฝนแบบแบบฟ้าคะนองนะครับ สำหรับ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ส่วนส่วนทางภาคใต้นั้น ก็ถือว่าเป็นฤดู ฝนของทางภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มีฝนบ้างประมาณ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัด นราธิวาสนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับฝนทางภาคใต้ในช่วงนี้สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ